ก็สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้เรา จะออกไปเอาหัวหารกันนะ หลังจากที่แบบไม่ได้ขับรถ <laughs> ไม่ได้อะไรไม่ได้ทำคลิปขับรถมานานมากนะครับผม ช่วงนี้ช่วงเรียนจบด้วยแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แต่บ้านอากาศมันร้อน อะไรอย่างงี้ก็แบบจิปาถะเดี๋ยววันนี้เราไปแบกหัวหารกัน อยู่เอกชัยเท่าไหร่วะ น่าจะเอกชัยสี่สิบเก้านะ ก็เดี๋ยวเดือนนี้ผมรอ service รถอยู่นะครับผมก็ เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนชุดสีใหม่ทั้งคันเลยแล้วก็ เปลี่ยนตัว regulate ใหม่พอดีสั่ง regulate ตัวใหม่มาโดนไปทั้งหมด สามพัน กว่า สามพัน เกือบ สี่พัน ก็ปกติผมจะใช้อยู่ประมาณ ตัวละประมาณ ห้าหกร้อย ผมก็ไม่รู้ว่าราคามันแตกต่างกันแบบเออหลายเท่าตัวเนี่ยมันจะเสถียรกว่ากันเยอะขนาดไหนนะ เพราะว่า แค่เกจวัดแรงดันเนี่ยที่ผมสั่งมาแค่เกจวัดแรงดันอย่างเดียวก็ตัวละห้าร้อยเกือบหกร้อยเลย ไปส่งไหม
อ๋อ ไปลูกไปไป อ๋อจำไม่ได้
ใส่ใต้เบาะเปล่า
ฮะ
ใส่ใต้เบาะไหม
ไม่ได้ได้ถือได้ลูกถือ
ถือได้ใช่ไหมหรือว่าใส่ใต้เบาะไป
ไม่ต้องไม่ต้องไปลูกไป
โอเค
ไปไหนเนี่ย
จะออกไปเอาหัวอาหาร
ที่ที่ไหน
ไอเอกชัยสี่สิบเก้าครับ
อ๋อ จำไม่ได้
อันนี้เข้าบ้านเลยใช่ไหม
ขนาดนั้นยังจำไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ใส่ใส่ใส่หมวกก็จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
บ้านนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยนะ
ใช่ <laughs> ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวออกทางบ้าน
ทางบ้าน
ที่ออกซอยสามสิบก็ได้นี่ไปสี่สิบเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ต้องย้อนกลับมานี่นึกออกป่ะลูก
นึกนึกออกครับนึกออกเดี๋ยวไปออกข้างหน้าเอา
เออออกบ้านเลยเออ ไปซอยสามสิบเลยเออ
ชึบชึบ
รถนั่งนิ่มนะไม่เหมือนในมอไซค์นั่นนะ
<laughs> เก็บเก็บช่วงล่างทุกอย่าง
เออ กี่แสนนะเนี่ย
ตอนนั้นซื้อมาเจ็ดหมื่นกว่าบาทเองครับ
แพง มือหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ได้ลูกตรงนี้ก็ได้เขาเขาจอดตรงนี้เออ
ชึบ
ขอบคุณลูกไปไปเลยไปได้ไหมลูก
ครับ ได้ไหม
ครับอันนี้นี่นี่ต้องขับรถไปไม่ได้น้ำมันเติมเออ
โอ้โห ขอบคุณครับผม
เออเออเออขอบใจนะ
ครับ
ก็ได้